โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Rule of TAN ผม วันนี้พาทุกคนมารีวิว Google Pixel 9 Pro ตัวนี้กันนะครับ Google Pixel เก้า Pro ตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับผมไม่ใช่ เก้า Pro เอ็กซ์ แอล เนาะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็คือตามสเปคแล้วคือเหมือน Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล ทั้งหมดเลย ที่ผมจะบอกก็คือมันไม่ควรจะมีอะไรต่างกันกับ Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้รีวิวนี้เป็น reference ในการตัดสินใจเลือกซื้อ Google Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล ได้เช่นกันนะ แล้วด้วยความที่ตัว Pixel แปด Pro เนี่ยกับ เก้า Pro เนี่ยถึงแม้ว่าขนาดจอต่างกันนะครับ แต่ว่าราคาที่ขายเนี่ยก็คือราคาเดียวกันเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับผม ในขณะที่ Google ดันตัว เก้า Pro เอ็กซ์ แอล เนี่ยขึ้นไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเอาตัวจอเล็กมาขายราคาเท่าตัวจอใหญ่ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็ดันราคาตัวจอใหญ่ปีนี้เพิ่มขึ้นไปอีก แต่ว่าอย่างที่หลายๆคนครับเคยดูช่องผมมาแล้วเนาะ น่าจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบมือถือจอเล็กมากๆนะครับ จริงๆ หกจุดสาม นิ้วเนี่ยบน Pixel เก้า Pro ก็ไม่ได้เล็กอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็คือเล็กที่สุดที่เป็นไปได้ที่เราจะได้ฟีเจอร์ระดับ Pro ในตัวโทรศัพท์ที่จอเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย YOLO เลยซื้อ Pixel เก้า Pro ตัวเล็กทั้งนั้นที่ถ้ารวมหัก Google Store Credit แล้วเนี่ยก็เหลือราคาเท่าตัว เก้า Pro เอ็กซ์ แอล แล้วก็ส่งช้ากว่าด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ใช้เจ้า Pixel เก้า Pro ตัวนี้เนี่ยมา หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ สิบ วันละ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกไปใช้ชีวิต Active อะไรมากมายในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าทำหลายอย่างมากนะครับ แต่ก็คิดว่าได้อะไรประมาณหนึ่งมากับการใช้ Google Pixel เก้า Pro ตัวนี้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ครับผม Disclaimer ก่อนนะครับ วิดีโอนี้ Google Pixel เก้า Pro ผมซื้อมาเองกับมือนะครับ ผมไม่ได้มีใครส่งอะไรมาให้เนาะ วิดีโอนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ จริงๆ ปีนี้สปอนเซอร์วิดีโอของ Rule of TAN น้อยมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะสนับสนุน Rule of TAN นะครับผมให้ดำเนินการต่อไปได้อย่างราบรื่นเนาะ ก็สามารถ donate ได้ในช่องทาง description นะครับผม แล้วก็ Super Thanks เปิดแล้วนะครับ Membership เปิดแล้วนะครับผม ถ้าอยากจะสนับสนุนจริงๆ เป็นเม็ดเงินที่ช่วยหล่อเลี้ยงช่องต่อไปได้เนี่ยก็รบกวนด้วยนะครับ โอเคครับ เรา recap รุ่นก่อนๆกันดีกว่าเนาะสำหรับ Google Pixel นะครับ Pixel ตัวสุดท้ายที่มีโมเดลจอเล็กในรุ่นที่ไม่ได้เป็นรุ่นตัด cost ตัด corner นะครับ ก็คือตัว Pixel สี่ ธรรมดาเนาะที่ Pixel ในสมัยเนี่ยยังเป็นตัวท็อปทั้งคู่อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่ขนาดจอเนาะส่วน Pixel ห้าเนี่ยผมขอไม่นับแล้วกันนะครับ ส่วน Pixel หก ขึ้นมาเนี่ยตัวธรรมดาจะเป็นตัวที่จอเล็กกว่าตัว Pro เกือบตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะได้มือถือจอเล็กเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ฟีเจอร์ระดับ Pro ปัญหาของ Pixel รุ่นก่อนๆเนี่ยรวมจนถึง Pixel แปด Pro เลยนะครับ หลักๆที่ผมใช้งานแล้วผมเจอคือแบตเตอรี่ที่ก็ไม่ได้ถึงขั้นท็อปแต่คือก็คือไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นแล้วหลังจากที่อัปเดตมาร้อยพัน patch แล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ยังรู้สึกว่ายังขัดใจอยู่คือเรื่อง performance ยิ่งเวลามัน throttle เนี่ยมันจะช้ามากๆเลยนะครับ เวลาเครื่องมันเริ่มแบบประมวลผลหลายอย่างพร้อมกันเนี่ยมันชัดเจนเลยว่า Pixel ไม่สามารถ keep up ประสิทธิภาพตรงนั้นเนี่ยกับงานหลาย ๆ อย่างที่ทำกันได้นะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ผมไป test กล้องเจ้า Google Pixel เก้า ไปเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง subpar มาก คือแบบธรรมดามากเลยเมื่อปีนี้เรามีทั้ง vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Pro เรามีทั้ง XIAOMI สิบสี่ Ultra เรามี Oppo Find เอ็กซ์ เจ็ด Pro เรามีอะไรมากมายต่าง ๆ นานาเต็มไปหมดเลยนะครับผมที่เรียกว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของการใช้ซอฟต์แวร์บวกกับฮาร์ดแวร์ระดับมือถือไปแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังของ คนที่ใช้งานโทรศัพท์พวกนี้มาแล้ว แล้วมาเจอ Pixel เก้า Pro ที่ขึ้นชื่อตลอดมาในปีของมันเนี่ย อย่าง Pixel แปด Pro ก็คือก็ถือว่าเป็นกล้องหนึ่งในกล้องที่ดีที่สุดในปีนะครับ ต่อให้จะมีแบบ Oppo Find หก Pro มาแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่ากล้องของ Pixel แปด Pro มันก็ยังสู้กันได้แบบสูสี หรือชนะได้บางสถานการณ์ด้วยซ้ำนะครับผม อย่างที่ผ่านๆมาเนี่ย สิ่งที่เด่นที่สุดของ Google Pixel ในด้านของกล้องถ่ายภาพในมุมมองของผมเองที่เป็นคนชอบถ่ายรูปนะครับผมก็คือ RAW file ที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่น ถึงแม้ว่า noise จะเยอะกว่าอย่างพวกแบบ Apple iPhone Pro RAW อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็คือ texture ของภาพความเป็นธรรมชาติของภาพเนี่ยดีที่สุดในระดับโทรศัพท์มือถือนะ ปีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว Pro ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม รีวิวตัวธรรมดาไปแล้วนะครับ ดูได้มุมบนซ้ายของผมมุมของผู้ชมนะครับผม โอเค เริ่มมาที่วัสดุดีไซน์การจับถือแล้วกันนะครับ วัสดุดีไซน์การจับถือของตัว Google Pixel เก้า Pro เนี่ยคือเป็น glass sandwich เหมือนกับตัว Pixel แปด Pro ไม่มีผิดเพี้ยนคำว่า glass sandwich เนี่ยหมายความว่าเป็นกระจก ที่มีโลหะตรงกลางประกบกับกระจกนะครับผมก็คือเป็นแซนด์วิชของกระจกกับโลหะนั่นแหละ เหมือนกับรุ่นก่อนหน้าเป๊ะๆนะครับ ความแตกต่างของมันเนี่ยคือหนึ่ง ไซส์นะครับผม สอง คือเรียกว่าอะไรเดียรูปทรงคร่าวๆเหรอ ตัว Pixel เก้า Pro จะมีความออกแบบเหลี่ยมนะครับผมมีความออก iPhone สิบสอง สิบสาม มากกว่าตัว Pixel แปด Pro อย่างนี้นะครับ มันจะมีความมนตามขอบอะไรพวกนี้มากกว่าเนาะ ดูแล้วก็จะรู้เลยนะครับ เรียกว่า Pixel เก้า Pro เนี่ยมีความคมตามขอบของเครื่องวัสดุโลหะมากกว่าแล้วกันนะครับ กระจกที่เลือกใช้ก็คือเป็นกระจกแบบเป็นทั้งคู่ทั้งหลังทั้งหน้า แต่ว่าตัวขอบจอเนี่ยก็จะมีความแบบโค้งตามสมัยนิยมมากกว่าตัว Pixel แปด Pro ที่แอบติดเหลี่ยมนิดนึงนะ เช่นเดียวกับ Pixel เก้า ธรรมดานะครับผมยืนยันว่า Pixel เก้า Series เป็น Pixel ที่ถูกบิวมาดีที่สุด รู้สึกเหมือนเรือธงมากที่สุด รู้สึกเหมือนเรือธงมากที่สุดในฝั่ง Android เลยก็ได้นะ เท่าที่จับมาตอนจับคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า benchmark ของคนเราในสมองเนี่ยคือ iPhone หรือเปล่าในความเป็น Premium Flagship นะครับ แต่ว่า Pixel เก้า Pro เนี่ยคือจับแล้วพูดง่ายๆคือรู้สึกแน่นเหมือน iPhone อะคือ iPhone มันจะมี feel เวลาจับด้วย shape ด้วยรูปทรงของมันเนาะที่เราจับเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบแท่งโลหะแบบแน่นๆ แท่งหนึ่งอะ Pixel เก้า Series ให้ feel นั้นครับ ไม่ได้ให้ feel เหมือนมือถือ Android แล้วพูดง่ายๆอะคือมันแตกต่างกับตัวอื่นในตลาดพอสมควรนะครับด้วยการใช้ build และ material structure แบบนี้ คือถ้าถือเทียบกับ iPhone Pro Series เนี่ยผมไม่ไม่รู้สึกถึงความต่างในคุณภาพของ build quality เลยตอนนี้ การจับถือครับหน้าจอ หกจุดสาม นิ้วของ Google Pixel เก้า Pro เนี่ยใกล้ขนาดใกล้เคียงกับตัว iPhone สิบห้า Pro มากๆนะครับ ถึงแม้จะใหญ่กว่านิดนึงนะ แต่ว่าก็คือแบบใกล้เคียงมากๆ ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ยังใช้งานมือเดียวได้บ้างนะครับ เป็น Pixel ที่ผมใช้งานได้สบายใจที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา เพราะว่าขนาดจอค่อนข้างเข้าไม้เข้ามือมากๆ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านวัสดุดีไซน์การจับถือเนี่ยผมรู้สึกว่านี่คือ Pixel ที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่มี Google Pixel มาเลย น้ำหนักก็คือโอเค ถือใช้งานมือเดียวได้ สบายๆนะครับ balance เครื่องค่อนข้างโอเคมากๆด้วย ดีไซน์ที่ดูในรูปแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆ พออยู่ในชีวิตจริงแล้วผมรู้สึกว่ามันก็โอเค มันก็สวยดีนะครับ สี Hazel สวยงามมากๆ earth tone สุดๆ ถ้าจะซื้อ Pixel เก้า Pro เนี่ยผมเห็นมาหมดทุกสีละ สีดำ สีขาว สีชมพู สี Hazel นะครับ แนะนำสี Hazel เลย ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน สีชมพูก็สวยครับ สีดำ สีขาวก็สวย แต่ผมรู้สึกว่า Hazel มีเสน่ห์ที่สุดในบรรดา Pixel Line Up ปีนี้ แล้วด้วยจอที่เล็กลงเนี่ยคือ Pixel เก้า Pro วันนี้ใส่ตัว ซี พี แอล Filter เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจอมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ ตัว Pixel เก้า Pro เนี่ยถึงแม้ว่าจอจะเล็กลงใช่ไหม แต่ว่าตัวเทคโนโลยีในจอเนี่ยคือไม่ได้ต่างกับตัวบนเลย จอเป็น Super Actual Display เหมือนเดิม ความละเอียด สอง เค เหมือนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิม เป็น แอล ที พี โอ เหมือนเดิม จอไม่ต้องพูดอะไรมาก นี่คือ panel จอโทรศัพท์มือถือที่ดีที่สุดนะครับ ดีกว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ที่ผมได้เห็นมาตอนต้นปีจากสายตาของผม ด้วยความที่จอเล็ก พี พี ไอ เยอะ ทุกอย่างคมกริบไปหมดนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งหนึ่งข้อดีของจอที่มันเล็กเนาะ พี พี ไอ Pixel per inch มันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยเกิดความแน่น ปีนี้ไม่มีปัญหาจอแบบแปลกๆ งงๆ อย่างเช่นจอใช้พลังงานเยอะเหมือนใน Pixel หก Pro หรือว่า Color Calibration ที่ refresh rate ที่ต่างกันของ Pixel แปด Pro ก็ไม่มี Tint Viewing Angle ที่ tint ติดนี่นี้ของ Pixel เจ็ด Pro ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือจอ Pixel ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตอนเปิดตัว Pixel เก้า Pro ใช้สแกนนิ้วเป็น Ultrasonic Fingerprint Scanner เหมือนกับใน Pixel เก้า ธรรมดานะครับผมก็ไวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร เรียกว่าไวกว่า Pixel แปด Pro ผมอวย Fingerprint Scanner ของ Pixel เก้า ไปเยอะแล้วนะครับ ไปย้อนดูในคลิปรีวิว Pixel เก้า กันได้นะ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านถามเรื่อง ตัวปลดล็อกด้วยการสแกนหน้าของ Pixel เก้า Pro เข้ามานะครับ ก็เข้ามาอยู่ใน section เดียวเลยกันเนาะ สแกนหน้าของ Google Pixel เนี่ยที่มีมาตลอดก็คือเป็นสแกนหน้า สอง ดี นะครับ ไม่ได้มี Depth Map Sensor เพิ่มขึ้น ไม่ได้มีกล้อง ทรี ดี True Depth Camera เหมือนของ iPhone สิ่งที่ Google ใช้เข้ามาคืออ้างว่าใช้ Artificial Intelligence หรือว่า เอ ไอ เข้ามาในการแบบเรียนรู้หน้าของเรา แล้วก็ทำให้มันสามารถถูกหลอกได้ยากมากนะครับ อันนี้คือก็ไม่มี Data Sheet มา confirm ว่ามันปลอดภัยอะไรขนาดไหนจริงๆ แล้วก็ไม่มีคน test อย่างจริงจังขนาดนั้นด้วย สิ่งที่ Google ให้กับสแกนหน้าตัวนี้ของ Pixel เนี่ยคือ Security ระดับสูงสุดใน Biometrics ของ Android นะครับ คือเทียบเท่าสแกนรอยนิ้วมือ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ในการสแกนหน้าจ่ายตังค์ได้ สามารถสแกนหน้าเข้าแอปธนาคารได้นะครับ เหมือนกับ iPhone เลย คือมีความปลอดภัยระดับเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบัน Android ที่มีเข้าใจว่ามีแค่ Google Pixel ตัวเดียวเท่านั้นที่มีตรงนี้ ความไวเป็นยังไง ก็คือเนี่ยเปิดขึ้นมาคือใช้ได้เลยนะครับผมกดปุ่ม คือถ้าแค่มันมองเห็นหน้าเราอะคือก็คือปลดล็อกได้เลยนะครับ สิ่งที่ทำไม่ได้คือปลดล็อกในที่แสงน้อย อันนี้ทำไม่ได้ไม่เหมือน iPhone แต่ว่าเรื่องความไวผมไม่เคยมีปัญหากับสแกนหน้าของ Pixel เก้า Pro หรือว่า เก้า Pro เอ็กซ์ แอล หรือ แปด Pro ไม่เคยมีปัญหาตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นสแกนหน้าเนี่ยเรียกว่าความไวอยู่ในระดับเดียวกันกับพวก Android ที่ใช้ สอง ดี นะครับ ในระดับที่ความปลอดภัยยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ แต่ว่าถ้าดูตาม security level ของ Android เนี่ยก็คืออยู่ในระดับสูงสุดเรื่องจอกับ Biometrics ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค เรื่องสเปคของ Pixel เก้า Pro ผมว่าผมบ่นผมสับผมด่าไปในคลิปรีวิว Pixel เก้า พอสมควรแล้วนะครับ ก็จะข้ามๆไปบ้างเพื่อตัดเวลาให้มันสั้นลงเนาะ แต่ถ้าให้ recap Tensor จี สี่ ไม่ได้แรงกว่า จี สาม มาก ปัญหาเรื่องใช้งานไปอยู่เออก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ว่าน้อยลง แล้วก็เรื่องความร้อนค่อนข้างดีขึ้นกว่าเดิม ยูทูบเบอร์ชาวสิงคโปร์นะครับ Golden Reviewer Test Efficiency ของ Tensor จี สี่ กับ Performance ต่างๆ แล้วไม่ได้ต่างกับ จี สาม มากมายเลย เรียกง่ายๆ ผมรู้สึกว่า Google Tensor ในทุกปีเนี่ยนะครับผม มันคือ Tensor ตัวแรกแบบ Tensor จี หนึ่ง plus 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 ไปเรื่อยๆ ผมยังไม่เห็นความแตกต่างมากมายเลยกับ Tensor ตัวแรกจนถึง Tensor ตัวปัจจุบันในด้านการใช้งาน จี พี ยู performance เนี่ยไม่ต้องคุยเลยนะครับ เอาง่ายๆ คือมันยังสู้ Snapdragon แปด Gen สอง ที่ออกมาปีกว่าๆแล้วไม่ได้ในหลายๆด้านด้วยซ้ำแล้วก็ยังสู้ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง เนี่ยไม่ได้ในหลายด้านด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งผมก็นี่มันคือ เอส โอ ซี ระดับ mid range ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ขายในราคาเท่ากับเรือธง คือถ้ามันสามารถใช้งานทั่วๆไปได้แบบคงที่อ่ะ ไม่แบบไม่อยู่ๆไม่ได้มีช้าแบบงงๆแบบเนี้ยขึ้นมานะครับผม มันก็จะโอเค แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง ไอ้ข้ออ้างที่สาวก Google Pixel เนี่ยใช้อ้างว่า Pixel เนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นเกม ไม่ได้เกิดเพื่อประสิทธิภาพ เกิดมาเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันจริง รวมถึง Google เองก็พูดแบบนี้ด้วย มันเป็นวลีที่ตลกสิ้นดีอะเพราะมันทำให้ผมรู้ว่าคนพวกนี้เนี่ยหนึ่งคืออวย Google Pixel สุดใจขาดดิ้นสองคือเขาไม่เคยใช้ Google Pixel เลยครับสามคือเขาไม่เคยใช้เรือธงที่เป็น Snapdragon มีอยู่ไม่กี่อย่างนี่แหละ ที่ทำให้คนพูดว่า Pixel มันคือการใช้งานจริงทุกอย่าง ซึ่งถ้าคุณ Daily Drive โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเป็นเวลานานๆจริงๆเนี่ย คุณจะรู้ว่ามันเป็นปัญหาเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับผม จะเรียกว่าปัญหาไม่ได้ เรียกว่ามันคือความแบบความห่วยเองของมันเองอะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ามันอยู่ที่การใช้งานจริงเนี่ยฟังไม่ขึ้นสุดๆเลย ถ้าคุณได้ใช้ Pixel จริงๆแล้ว หรือผมบอกได้เลยว่าชั่วโมงบินคุณไม่มากพอการใช้โทรศัพท์มือถือ เออ คุณเลยพูดแบบนี้ได้ แต่ด้าน multitask ก็ยังดีกว่ารุ่นก่อนนะ สมมติ Call Messenger ทำอย่างอื่นไปด้วยกันเนี่ย ก็คือไม่ได้มีปัญหามากเท่ารุ่นก่อน รุ่นก่อนอย่าง Pixel แปด Pro เนี่ย โอ้โห มันแบบหนักกว่าเรือกลาง Snapdragon อีกอะเอางี้ดีกว่า ถ้า Google ให้ผมเลือกได้เนี่ย ระหว่าง Tensor จี สี่ ที่ใช้ใน Pixel 9 Pro ตอนนี้เนี่ย กับ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง เนี่ย ผมก็เลือก Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แบบไม่คิดเลย ยกเว้น Google จะไป mess up อะไรเองของเขานะครับ แต่นั่นแหละ Tensor จี สี่ ก็คือกลางๆ ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่สมราคา ที่ Tensor ตัวก่อนยกเว้น จี สาม เพราะอย่างบอกว่ามันพอใช้ได้เนี่ย ก็เพราะว่า Snapdragon แต่ละปีของเขาเนี่ย คือก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันอ่ะ เออ ก็เลยก็เลยแบบพอใช้ได้อะเรื่อง League of Legends Wild Rift เนี่ย ผมไม่ได้พูดจนกระทั่งผมได้ตัว Pro มา เพราะว่าผมอยากใช้ทั้งสองเครื่องให้มันแน่ใจก่อนว่ามันใช่ไหมคำตอบก็คือมันไม่ค่อยดี เมื่อเทียบกับ Snapdragon นะแน่นอนนะครับผมไม่ค่อยโอเค แต่ <laughs> iPhone ก็ไม่ค่อยโอเคเหมือนกันใน patch หลังๆอะเท่าที่ผมเล่นมานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นเกม optimization มากกว่านะครับ ผมว่ามัน performance wise เนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว เพราะตอนใช้ Google Pixel ตัวที่ใช้ Tensor ตัวแรกๆเนี่ย มันก็โอเคนะ แต่พออัปเดตมาเรื่อยๆ แล้วมันไม่โอเคซะงั้น อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่เอาเป็นว่าผมว่า Wild Rift ใช้ benchmark performance โทรศัพท์มือถือไม่ได้ครับ เพราะว่า optimization จาก Riot เนี่ยมันแบบสุดๆ จริงๆอะเอาวะ แต่อย่างน้อยก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ในหน้าร้อนช่วงนี้เนี่ยที่ ร้อนเทียบเท่าหรือร้อนกว่าเมืองไทยของญี่ปุ่นเนี่ยไม่มันใช้งานแล้วไม่ร้อนจนผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรวะ ก็โอเคแล้วนะครับ ความร้อนดีกว่า Tensor จี สาม มากๆ ความร้อนใกล้เคียงกับ iPhone สิบห้า Pro นะ อาจจะแย่กว่านิดนึงนะครับผม iPhone สิบห้า Pro เครื่องผมไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลย ของคนอื่นมีเต็มไปหมด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก็ประมาณนี้สำหรับ performance connectivity นะครับผมเหมือนกับ Pixel เก้า ทุกอย่างไม่รองรับ millimeter wave นะครับปีนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปทำไมรุ่นก่อนๆก็รองรับ millimeter wave หมดนะ คือมันไม่ใช่สิ่งที่คนเราใช้ทุกวัน แต่ว่าผมไปคอนเสิร์ตผมได้ใช้ สอง รอบ แล้วมันดีมากๆ เพราะว่าปกติถ้าอยู่ในคอนเสิร์ต คนที่ไปคอนเสิร์ตจะรู้ไม่ใช่แค่ที่ไทยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นหนักมากนะครับ คือเน็ตมันจะใช้ไม่ได้เลยเนาะ ถ้าเป็น millimeter wave เนี่ยมันจะมีแค่คนไม่กี่คนที่สามารถใช้ได้บวกกับ bandwidth ที่กว้างมากๆ ทำให้คนสามารถใช้งานในนั้นได้ อันนี้คือคอนเซปต์ของ millimeter wave เลยนะครับผม แล้วก็ไม่รับรวม speed ที่แบบเวอร์วังอลังการมาก แลกมากับเครื่องที่ร้อนสุดๆ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ไหลมากๆ แต่ก็ดีกว่าใช้เน็ตไม่ได้ในช่วงนั้น ปีนี้ไม่มี แต่มี millimeter wave antenna cut out ซึ่งตรงนี้เนี่ยกำลังสงสัยอยู่ว่า โอเค Pixel อาจจะมี millimeter wave antenna ในตัว Pro แต่ว่าล็อกไว้ไม่ให้ใช้หรอ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอคนไปแบบจัดการใครซื้ออีกทีนึง แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังกันในวันหลังแล้วกันนะครับผมในเรื่องนี้ แต่โดยรวมแล้วที่เหลือโอเคหมด โมเด็มปีนี้โอเคแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาจริงๆ ทั้ง Android สิบสี่ สิบห้า ไม่มีปัญหาใช้งานมาทั้งคู่แล้วนะครับ อันนี้ confirm การันตีได้ Wi-Fi ก็คือโอเคแล้วนะครับ ปีนี้ Connectivity ของ Pixel ไม่แย่แล้ว แต่ดีไหม ก็ ก็โอเคนะ ไม่ไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับผมแน่นอนว่าสู้ Snapdragon ไม่ได้ แต่ว่าก็โอเคนะ แบตเตอรี่ Pixel เก้า Pro แบตเตอรี่อึดกว่า Pixel เก้า ธรรมดานะครับ อึดกว่า Pixel แปด Pro เป็น Pixel ที่แบตเตอรี่ดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาแล้ว ถ้าไม่นับ Pixel ห้า นะครับ Pixel ห้า เนี่ยเป็นข้อยกเว้นเลยใช้ Snapdragon ตัวกลาง Power Efficiency ค่อนข้างโอเคในปีนะครับ Android ไม่ได้ใช้ Resource เยอะขนาดนั้นในตอนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังโอเคในช่วงนั้นนะครับ Pixel เก้า Pro เนี่ย Screen Time ที่ผมได้แบบเฉลี่ยก็คือ หก ชั่วโมง สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ดีกว่า Pixel เก้า พอสมควร คิดว่าน่าจะเพราะว่าใช้จอ แอล ที พี โอ นะครับ ส่วน Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล เนี่ยไม่ได้ test ไม่ได้ใช้งาน แต่ว่าเท่าที่ดูจากหลายสำนักมาแล้วนะครับผมแบตเตอรี่ก็คือใกล้เคียงกันกับ Pixel เก้า ธรรมดากับ Pixel เก้า Pro ก็คือด้วยจอใหญ่นั่นแหละก็มา compensate การกินพลังงานกับขนาดแบตเตอรี่เข้าไป ด้านการชาร์จช้าเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็ ยี่สิบเจ็ด วัตต์หรือเปล่านะ ตัว Pixel เก้า Pro นะครับ ถ้าเป็น เก้า Pro เอ็กซ์ แอล อ่ะจะชาร์จเร็วกว่าตัวก่อนๆที่ผ่านมา แต่ก็ยังถือว่าช้าอยู่ดีเมื่อเทียบกับตัวอื่นในตลาดนะเอาเป็นว่าแบตเตอรี่ผ่านสบายๆครับ ไม่ได้มีปัญหาแบบงงๆ โง่ๆเหมือน Pixel แปด Pro ปีที่แล้วตอนเปิดตัวใหม่ๆนะครับ ไม่มีแบบนั้นนะอ๋อผมลืมบอกไปว่าแบตเตอรี่เมื่อสักครู่เนี่ยคือ Android สิบสี่ นะ ซึ่ง เออว่ะ ก็ดีกว่า Android สิบห้า ของ Pixel เก้า แบบงงๆนะ เดี๋ยว Android สิบห้า เนี่ยผมเพิ่งลงมาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเราว่ากันว่าหลังจากใช้งานบน Android สิบห้า แล้วเป็นยังไงบ้างกับแบตเตอรี่ของ Pixel เก้า Pro แต่ว่าแนวโน้มในวันแรกคือดีกว่าเดิมพอสมควรนะครับ แต่เกือบจะแตะ เจ็ด ชั่วโมงเลยมั้งเมื่อวานนี้นะ โดยที่ใช้งานทั้งวันนะครับ ก็คือมีทั้ง Standby Time แล้วก็มีทั้ง Screen On Time ด้วย ก็ยอดเยี่ยมนะครับ ค่อนข้างยอดเยี่ยมดีกว่าที่คาดหวังไว้พอสมควรเลยแหละ บน Android สิบห้า นะ แต่ยังสรุปไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งออกมา <laughs> เรื่องตัวสั่นทุกอย่าง ลำโพงทุกอย่าง ไมโครโฟนทุกอย่าง เท่าที่ใช้งานมารู้สึกเหมือน Google Pixel เก้า ทั้งหมดนะครับ ดูใน Pixel เก้า รีวิวเพิ่มเติมได้เลย ฟีเจอร์ เอ ไอ นะครับ ก็เหมือนตัว Pixel เก้า ธรรมดาเกือบทั้งหมดเหมือนกัน โอเค มี Zoom Enhance เพิ่มเข้ามาใน Pixel เก้า Pro ได้ลองใช้แล้วนะครับ ค้นพบว่ามัน artificial มากๆอ่ะ มัน <laughs> รูปซูมดีๆที่ใช้ทำถ่ายธรรมดาเนี่ย ก็โอเคอยู่แล้ว โอเค คิดว่ามันคงใช้ได้กับรูปซูมแบบ สิบห้า เอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ ที่มันดูไม่รู้เรื่องแล้วใช้ เอ ไอ มาเติมให้มันดูรู้เรื่องนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าสมมติถ่าย ห้า เอ็กซ์ อยู่แล้วผมว่าไม่จำเป็นเลยจริงๆ ส่วนฟีเจอร์อื่นอย่าง Gemini Live ผม demo ไปในคลิป Pixel เก้า ธรรมดาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ ไปดูกันได้ ส่วนฟีเจอร์ เอ ไอ ที่เหลือผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่ๆท่านอื่นในวงการทดสอบให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะ ก็ใครอยากเห็น demo ฟีเจอร์ เอ ไอ อะไรหรือว่าแบบอยากเห็นผมลองใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมในรีวิว Pixel เก้า ไม่เห็นมีนะ ก็เลยไม่ได้ไปใช้มาประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องกล้องกันใน section ต่อไป กล้องของ Pixel เก้า Pro ตอนเปิดคลิปเนี่ยผมพูดไว้เลยว่า Pixel เก้า ธรรมดาทำให้ผมรู้สึกว่ามันธรรมดามาก Pixel เก้า Pro ก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันธรรมดามากเช่นกันนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะได้รีวิวกล้องละเอียดมากๆในรีวิว Pixel เก้า Pro แต่ว่าเท่าที่ถ่ายใช้งานแล้วเนี่ย มันคือ Pixel เก้า Plus ก็คือไม่ต่างกับ Pixel เก้า เลยในความคิดเห็นของผมแล้วก็จากในสิ่งที่เจอมาส่วนตัวนะครับ แล้วก็แทบไม่ต่างกับ Pixel แปด Pro ด้วย ก็คือแบบ ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นขนาดนั้นเลย มันเป็นกล้องที่คุณภาพโอเคเหมือนเดิม แต่ก็คือถ้าเทียบกับในตลาดตอนนี้ที่พัฒนาไปไกลโลดแล้วอ่ะ ก็คือไม่ได้ดีอะไรแล้วเลยนะครับผม มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังรู้สึกประทับใจอยู่คือ Zoom ห้า เอ็กซ์ ที่ก็ทำได้ดีตลอดมา ปีนี้ก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมดีดีกว่าเดิมดีกว่าปีที่แล้วพอสมควรเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ แต่กล้องหลักกับกล้อง Ultra Wide คือก็ <laughs> ไม่ได้ดีกว่าเดิมเยอะแล้วอ่ะ โอเค อาจจะมีเรื่อง Shutter Lag ที่ดีขึ้น ซึ่งมันก็ดีขึ้นในตอนแรกๆที่ Pixel รุ่นใหม่เปิดตัวจนกระทั่งอัพไป Android เวอร์ชันหลังๆ อยู่ก็ช้าลงยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เวลาที่ใช้ในการถ่าย Night Sight ใช้น้อยลงนะครับ เหมือนกล้องรับแสงได้มากขึ้นทั้งที่เซ็นเซอร์ความละเอียดเท่าเดิม sensor size เท่าเดิมก็ไม่รู้ว่าใช้ trick อะไร แต่ว่านั่นแหละเวลาที่ใช้ในการถ่าย Night Sight น้อยลง อาจจะประมวลผลเฟรมได้เร็วขึ้นจาก Tensor จี สี่ หรอ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่โดยรวมนี่คือภาพของ Google Pixel ที่เราค่อนข้างคุ้นเคย เรื่องสีอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับ Pixel เก้า เรื่องแสงก็คือเหมือนกับ Pixel เก้า ถ้าจะมีคอมเมนต์อย่างหนึ่งคือกล้อง Google Pixel เนี่ยมันเริ่มติด sharpening แบบ artificial ขึ้นทุกปีทุกปีทำให้มันรู้สึกเหมือนแบบไม่ใช่ รูปถ่ายที่เป็นธรรมชาติขนาดนั้นแล้วเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ยังจริงอยู่กับกล้องของ Google Pixel เก้า Pro เอาเป็นว่าดูรูปตัวอย่างกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็คิดว่ามันธรรมดาหรือเปล่าสำหรับผมถ้าเทียบกับในโทรศัพท์มือถือปีนี้ผมว่าธรรมดานะ ผมเชื่อว่าก็ดีกว่า iPhone สิบหก Pro ที่มันจะเปิดตัว ก็เดี๋ยวมาดูในคลิปรีวิว iPhone สิบหก Pro แล้วกันนะ แต่เป็นกล้องที่ไว้ใจได้ครับผมคือผมไม่ได้บอกมันแย่นะผมแค่บอกว่ามันแบบแทบไม่ได้พัฒนาอะไรจากปีที่แล้วเลย ก็คือยังดูธรรมดาอยู่นั่นแหละ พูดถึงไฟล์ RAW กันบ้างนะครับ ไม่ได้พูดถึงไฟล์ RAW ในตัวคลิปของ Pixel เก้า ธรรมดาเนาะก็มาพูดถึงในวิดีโอนี้นะครับคุณภาพเหมือนเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย Color Profile เหมือนแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ Noise ก็แทบจะเหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรขึ้นขนาดนั้นเลยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือแบบ เริ่มอยู่ใน cycle ที่เริ่มย่ำอยู่กับที่นะครับ Google Pixel ก็พัฒนาขึ้นหน่อยนะเจ้าอื่นพัฒนากันไปแบบแซงไปหมดแล้วนะครับผม ผมได้เล่น RAW ของ XIAOMI สิบสี่ Ultra เนี่ย คือตอนนี้คนละชั้นกันแล้วอะเรียบร้อยนะครับ คือ Pixel สู้ไม่ได้ละ หล่นไปอยู่อันดับสองอันดับสามแล้วอะก็สู้ๆนะครับ ปีหน้าก็ทำให้มันดีกว่านี้เนาะมาพร้อมเซนเซอร์ จี ห้า ที่ผลิตโดย ที เอส เอ็ม ซี แล้วก็ทำให้มันดีกว่านี้นะครับ กลายเป็นว่ากล้องเป็นจุดที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่า อ่ะเฉยๆ ออกแนวผิดหวังเล็กน้อยถึงปานกลางด้วยซ้ำในโทรศัพท์มือถือของ Google Pixel ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันมันจะมาถึงวันนี้เร็วขนาดนี้โอเควิดีโอวิดีโอก็เหมือนกับใน Google Pixel เก้า ธรรมดาเช่นกันนะครับผมคือปีนี้gap ของธรรมดากับ Pro เนี่ยน้อยมากๆ นอกจากกล้อง ห้า เอ็กซ์ คือมองไม่เห็นเหตุผลละที่จะย้ายขึ้นมา Pro จริงๆ Android สิบห้า ที่เป็น คิว พี อาร์ Beta สอง ที่ผมใช้งานมาค่อนข้างดีมากๆนะแบตเตอรี่โอเค ค่อนข้างลื่นนะครับ รู้สึกว่าจัดการเรื่องความเอ๋อๆของ Pixel เนี่ยได้ดีขึ้นพอสมควรด้วย แล้วก็รู้สึกไวขึ้นด้วยนะครับ ฟอนต์ภาษาไทยก็สวยดีนะ Android สิบห้า ของ Pixel นะครับ ก็คาดหวังว่าโทรศัพท์หลายๆตัวจะได้ Android สิบห้า ในเร็ววันนะ เราจะได้แบบลองใช้งานเปรียบเทียบกันว่ามันมันดีขึ้นเพราะจาก Android สิบสี่ เยอะมากจริงไหมเหมือนกับใน Pixel ไหมหรือว่าดีขึ้นแค่ใน Pixel นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Android สิบห้า เนาะที่ไม่พูดถึง Android สิบสี่ เพราะคิดว่า มันเป็นอดีตไปแล้วอะตอนนี้ Android สิบห้า เปิดตัวแล้วเราก็คุยกันถึง Android สิบห้า เลยแล้วกัน แต่ว่าโดยรวมๆแล้วประสบการณ์การใช้งานที่ผ่านมาทั้งหมดของผมในวิดีโอนี้เนี่ยก็คือ Android สิบสี่ บวกกับ Android สิบห้า นะ โดยส่วนมากจะ base จาก Android สิบสี่ ก่อนจะพูดถึงสรุปราคาความน่าซื้อเนี่ยก็อัปเดต เจ็ด ปีเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนสักกี่คนที่ใช้จนถึงเวลานั้นนะ ก็ลุ้นเอาแล้วกันนะครับ แต่อ่ะโอเค เข้าถึง section สุดท้ายแล้วเนาะสำหรับผมผมว่า Pixel เก้า Pro เป็นมือถือที่น่าซื้อน่าใช้ มาก ๆ เลยนะ ในราคาที่ขายในร้านหิ้วเมืองไทยเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะครับ แต่ถ้าซื้อราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมว่าแพงมากๆ ไม่ควรซื้อนะ ถ้าเป็นราคา สี่หมื่น หลักเลขสี่เนี่ยคือไม่น่าซื้อละนะครับ เลขสามกลาง ผมว่าโอเค ซื้อได้ ราคาอเมริกาโอเค ซื้อได้นะครับ เป็น หนึ่งในมือถือที่ อืม ผมว่าแค่ build quality ดีกับ user experience พอใช้ได้ ก็ค่อนข้างโอเคละ กล้องที่ได้เป็นของแถมที่ก็ค่อนข้างดีประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือโอเคละ เอาเป็นว่าถ้าจะซื้อ Samsung Galaxy S Series ตัวธรรมดาหรือตัว Plus เนี่ย ถ้าตีบวกเงินขึ้นมาสัก สองพัน มาซื้อ Pixel เก้า Pro หรือ Pixel เก้า Pro เอ็กซ์ แอล ผมว่าดีกว่า แต่ถ้าราคาชนกับ Ultra ผมว่าไม่ดีครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับ iPhone แค่เทียบกับ iPhone สิบห้า Pro เนี่ย ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องกล้อง หรือว่าใช้กล้องวิดีโอเยอะจริงๆเนี่ย ก็ iPhone ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าซื้อกว่า ไม่รวม iPhone สิบหก Pro ที่กำลังจะได้รับเครื่องวันศุกร์นี้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอชม iPhone กันนะ แต่ว่านั่นแหละ นี่คือสรุปของ Google Pixel เก้า Pro นะครับ เอาเป็นว่าเป็น Pixel ที่ผมรู้สึกรอคอยมานาน ผมชอบส่วนตัวเพราะไซส์มากๆ ผมชอบส่วนตัวเพราะไซส์กับการจับถือ แล้วก็สี แล้วก็ตัวคุณภาพของตัวเครื่องนะครับ บวกกับหลายๆอย่างรวมกันทำให้ผมรู้สึกโอเค โมเด็มที่โอเคแล้ว สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยโอเคกับ Pixel เก้า Pro ตัวนี้คือเรื่อง Tensor จี สี่ ที่มันมีความเออๆงงๆบางครั้ง เรื่องฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ยังเป็น subscription base แบบทางอ้อม แล้วก็เรื่องกล้องที่ไม่ได้ตามตัวท็อปในตลาดปีนี้ทันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิว Pixel เก้า Pro นะครับ ก็วันนี้ผมแทนจูแทนครับ ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ